นิทานอีสปเรื่อง นกกระจอกกับแมงมุม แมงมุมหิวโซตัวหนึ่ง เฝ้ามองดูนกกระจอกที่กำลังไล่จับแมลงกินเป็นอาหาร มันจึงคิดว่าใยแมงมุมของมันจะสามารถดักจับนกกระจอกเอาไว้ได้ เจ้าแมงมุมจึงเร่งชักใยให้หนาและกว้างที่สุดอย่างรวดเร็ว เพื่อหวังจะจับนกกระจอกกินเป็นอาหาร เมื่อเจ้าแมงมุมสร้างตาข่ายดักจนเสร็จ นกกระจอกก็บินเข้ามาชนใย และบินทะลุได้อย่างง่ายดาย ทำให้ใยแมงมุมทั้งหมดขาดลง เมื่อเจ้าแมงมุมเห็นเช่นนั้น มันจึงกล่าวกับตนเองว่า ข้าช่างโง่เสียจริง เชื่อว่าจะจับเจ้านกกระจอกได้ จากนั้นมันจึงกลับไปซ่อมใยของมัน เพื่อดักจับแมลงกินเป็นอาหารเหมือนเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามทำในสิ่งที่เกินกำลังความสามารถของตนเอง นิทานอีสปเรื่อง นกกระจอกกับแมงมุม จัดทำโดย นางสาวสิริกาญจน์ คำกอง ชั้น ปวช 2/2 เทคโนโลยีสารสนเทศ นำเสนอ นางสาวนพณัฐ เปสุริยะ